สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพนุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ สามสัญลักษณ์บนฝ่ามือที่บ่งบอกว่า จะกลายเป็นเศรษฐีในไม่ช้านะครับผมก็ดูตรงไหนว่าจะเป็นเศรษฐีในไม่ช้า ดูยังไงผมจะบอกว่าดูลายมืออย่างแรกเลยว่ารวยหรือไม่รวยมีสิทธิ์รวยหรือมีสิทธิ์ อะไรยังไง ดูตรงนี้ครับอย่างแรกคือเดี๋ยวผมให้ดูชีตนะครับผมชีตเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นอย่างไร ว่ามันมีเส้นยังไงหรือมีลักษณะสัญลักษณ์ยังไงแต่ก่อนอื่นพื้นฐานของลายมือผมขออนุญาตพูดว่าคนที่มีพื้นฐานลายมือแล้วถือว่าก็น่าจะ ฟังแป๊บเดียวเข้าใจรู้เรื่องแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานลายมืออันนี้ขออนุญาตเข้าใจก่อนว่าวิธีการดูอย่างแรกก่อนเลยว่าเราจะสรุปว่าคนนั้นเก่าตังอูจี้ก็คือมีตังนั่นแหละหรือไม่ต้องดูนี่ก่อน รูปร่างของมือถ้ารูปร่างของมืออวบๆอิ่มๆอ้วนๆคือมีเนื้อแบบอุ้มๆมีเนื้อนูนๆอุ้มๆเนี่ย สันนิษฐานได้ก่อนเลยว่าคนนั้นมีตังอูจี้ ร่ำรวย เนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลย จึงบอกว่าดูเนื้อนูนอูมอย่างเดียวไม่พอ ต้องดูอะไรดูสีของมือถ้าชมพูละเรื่อ ชมพูละเรื่อเป็นยังไงถ้าชมพูละเรื่อมันหมายถึง ก็ทายไปอย่างหนึ่งว่าเนื้อนูนอูมชมพูละเลือแต่อย่าแดงนะถ้าแดงแบบแดงแบบเหมือนกับว่าโอ้โหแดงโลหิตแดงแจ๋มือนี่แดงแจ๋เหมือนกับว่าร้อนในอ่ะแต่พวกที่แบบว่าเป็นคอเลสเตอรอลสูงเบาหวานเขาจะมือแดง คนละอย่างนะนั่นสุขภาพไม่ดีนั่นไม่รวยนะนั่นอาจจะมีความดันโลหิตสูง นั่นจึงบอกว่ากรณีคนละตัวอย่างมันจะคนละเรื่องเลยนะนี่คือพื้นฐาน อูมแดง ไอ้อูมชมพูละเลือตรงนี้ต้องดูแบบนี้นี่คือลักษณะการดูว่าสันนิษฐานก่อนว่าเขาจะรวยเขาจะจนต้องดูแบบนี้เป็นอันดับแรกถ้าชมพูละเลือมืออิ่มๆมีอุ้มๆน้ำน้ำไม่ใช่บวมน้ำนะเนี่ย ทายก่อนว่าคนคนนั้นน่าจะมีตังค์วิธีการดูคนแบบนี้ว่าเขารวยจริงหรือไม่รวยจริงดูแบบนี้แล้วจะดูอย่างอื่นลึกไปค่อยอีกทีหนึ่งนี่วิธีการดูนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตว่ามือช่วงไหนของคุณแดงชมพูละเลือเป็นพิเศษแสดงว่าช่วงนั้นคุณมักจะมีโชคลาภนั่นเองอาจจะตอนนั้นทำธุรกิจหรือทำอะไรลงไป แนะนำว่าช่วงนั้นทำ ช่วงนั้นจะมีโชคมีลาภทำก็จะได้ดีทำแล้วมันจากมือขึ้นถ้าคุณจะลงมือเสี่ยงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกอะไรพวกนั้นน่ะ ตอนนั้นมือจะขึ้น แต่ยับยั้งชั่งใจด้วยอยู่ที่บุญกรรมผมจะว่าทำไมถึง เนี่ยสามสัญลักษณ์บนฝ่ามือที่บ่งบอกว่าจะกลายเป็นเศรษฐีในไม่ช้าเนี่ย จึงบอกว่า ทุกอย่างต้องดูประกอบกันหมด ไม่ใช่ว่าจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นสีของมือรูปร่างของมือหรือแม้แต่ดูเส้นใดเส้นหนึ่งทุกอย่างคุณต้องเอามาประกอบกันบางคนดูทุกอย่างรวมกันแต่ไม่ออกมาอย่างที่เขาคาดคิดเพราะอะไรก็เพราะว่า บุญ กรรมนี่ส่วนหนึ่งสร้างบุญมากๆแล้วดีเอง จะเชื่อผมก็แล้วแต่ ไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ จึงบอกว่าเส้นเนี้ยเรามาดูผมวาดไว้ความจริงมันเกินสี่ผมบอกว่าสามสัญลักษณ์นะแต่ความจริงผมวาดเกินด้วยก็ถือเป็นของแถมให้ จึงบอกว่า เส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์หรือเปล่า เส้นวาสนานี่เป็นเส้นพื้นฐานเลยที่คนที่อ่าอยากจะร่ำรวยอยากจะฟลุกแบบชีวิตเนี่ยรวยแน่ถ้าเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์แล้วก็ต้องไปหยุดที่เส้นใจอาจจะเลยนิดหน่อยเห็นไหมเลยตรงนี้ได้ถามว่าเนินจันทร์อยู่ตรงไหนเนินจันทร์อยู่ตรงนี้ครับเนินจันทร์อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นี่เนินศุกร์นะเนินจันทร์มันมันมันต้องออกมาจากเนินจันทร์ตรงนี้ นะครับผมเนินออกมาจากเนินจันทร์ตรงนี้แล้วทะลวงไปจนถึง อ่านิ้วนิ้วกลางมันต้องอยู่นิ้วกลางนะครับผมผมให้ดูของผมแค่นี้แต่ว่าคุณดูเส้นนี้ก็ได้ดูดูดูกระดาษตรงนี้ จริงๆแล้วเส้น ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นวาสนา อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่ามันต้องออกมาจากเนินจันทร์แล้วทะลุ ไปจนถึงตรงนี้เนินเสาร์แต่ว่ามันต้องหยุดที่เส้นใจเท่านั้น นะครับผมหยุดที่เส้นใจอาจจะถึงเส้นใจเป๊ะหรือว่าอาจจะเลยเส้นใจไปหน่อยหนึ่งนั่น แต่อย่าให้ทะลึ่งเลยเส้นใจ ขึ้นไปจนทะลุไปจนถึงนิ้วกลางถ้าไปถึงตรงนี้ ความหมายที่ว่าจะพอเพียงกับชีวิตสบายกับชีวิตแฮปปี้กับชีวิตสบายบั้นปลายจะคนละเรื่องเลยนะถ้ามันทะลุไปเหนื่อยทั้งชีวิตแทนที่จะสบายผมจะบอกว่า เส้นวาสนาจากเนินจันทร์จะมีคนอุปถัมภ์มักจะสบายคนอื่นผมจึงบอกว่าเป็นเศรษฐีในไม่ช้าเนี่ยบางคนนะไม่จำเป็นต้องรอเลยว่าจะเป็นเศรษฐีเมื่อไหร่เมื่อไหร่สบายแต่เกิดคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดซะส่วนมากถ้ามันออกมาจากตรงนี้นะหรือบางคนแต่งงานกับสามีต่างชาติสั่งงานกับสามีรวย มีคนคอยอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่คอยห้อมล้อม ไปที่ไหนแทนที่ว่าบางคนนะ เจอเจ้านายรังเกียจบางเจอเจ้านายต่อว่าไปที่ไหนก็โดนเพื่อนเหม็นขี้หน้ามันก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่ถ้าออกมาจากตรงเนี้ยผมจะบอกไปที่ไหนรุ่ง ไม่ต้องกลัวเขารังเกียจ แล้วมาดูเส้นต่อไป เรามาดูเนินอาทิตย์กันมั่งเมื่อกี้เรามาดูเนินจันทร์เนินจันทร์อยู่ตรงนี้เรามาดูเนินอาทิตย์อันนี้ขอ ขอเร็วหน่อยนะจริงๆจะบอกว่าเนินอาทิตย์อยู่ใต้นิ้วกลางไอ้นิ้วนางนิ้วนางตรงนี้นะครับผมนิ้วนางนิ้วนางตรงนี้ผมจะบอกว่าต้องดูสามเส้นไอ้สามสัญลักษณ์นี้ มือเปียกนะครับจริงบอกว่าสามสัญลักษณ์นี้ก็คืออ่าสัญลักษณ์ปลาตะเพียนสัญลักษณ์นี่ครับตีศูนย์มันจะเป็นสามง่ามแบบนี้แล้วก็จุดแดงผมพูดไปทีละสัญลักษณ์นะถ้าเป็นสัญลักษณ์สามง่ามตีศูนย์มันคืออะไรถ้าสัญลักษณ์ตีศูนย์ จะมีชื่อเสียงครับสัญลักษณ์ตีศูนย์แบบนี้มีชื่อเสียงความมั่งคั่งเนี่ยจะง่ายกว่าคนอื่นมันหมายถึงว่าจะได้ความมั่งคั่งง่ายกว่าคนอื่นหลายเท่าคนอื่นเนี่ย มั่งอยากมั่งคั่งอยากร่ำรวยอยากจะประสบความสำเร็จ ลากเลือด แต่ว่าถ้าเกิดคุณมี ตรีศูลเนี่ยมันหมายถึงสัญลักษณ์แห่งชัยชนะอาวุธของเทพอาวุธของหนุมานอาวุธของพวกเทพทั้งหลายคือตรีศูล เนี่ยจึงบอกว่าท่านคุณมีตรีศูลคุณหมายถึงว่ามากับดวงมากับชัยชนะคุณไปที่ไหนเขาจะยกคุณเป็นที่หนึ่งบางทีคุณนั่งเฉยๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากมายเขาก็เข็นคุณขึ้นครกเหมือนกับคุณทำงานราชการแล้วคุณมีตำแหน่งใหญ่ๆ เหมือนกับพ่อเราใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะเป็นพ่อที่มองไม่เห็นก็คือพ่อเป็น อะไรที่มันยิ่งใหญ่อะที่เป็นสวรรค์อยู่บนสวรรค์อันนี้สมมุติให้ฟังนะ ผมเปรียบเทียบให้ฟังมาได้หมายถึงว่ามากับดวงเห็นไหมว่าตรีศูลคือสัญลักษณ์ของเทพและบางองค์ก็แบบว่าช่วยเหลือเรา แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อด้วยจะบอกว่าเนี่ยคือตรีศูลนี่คือสัญลักษณ์แรกนี่คือที่อยู่บนเนินอาทิตย์ส่วนสัญลักษณ์ที่สองก็คือสัญลักษณ์ปลาตะเพียนผมจะบอกว่าปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์ที่แปลก ถ้าอยู่ตรงไหน ดีหมด อยู่ตรงนี้เหรอในหลักฐานก็ถือว่าดีมีโชคทางหลักฐานอยู่ที่เนินพฤหัสก็มีโชคทางเหมือนกับเนินอาทิตย์ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนและบางทีจะเป็นคนมีคุณธรรมทำอะไรก็ ชนะหมดเหมือนกับเนินอาทิตย์เป็นคนที่มีโชคทางคือจะบอกว่าถ้าขึ้นที่เนิน พฤหัสเนี่ยทำอะไรก็ประสบสำเร็จหมดถ้าเนินอาทิตย์ก็ชัยชนะเหนือคนอื่นมันหมายถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์ถ้าเนี่ยถ้าขึ้นขึ้นขึ้นถ้าอ่าถ้ามีสัญลักษณ์ปลาตะเพียนขึ้นที่เนินอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงความสมบูรณ์และชื่อเสียงเลื่องลือจำไว้ว่าถ้าขึ้นที่เนินอาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องชื่อเสียงยกเว้นจุดแดงที่ผมจุดถ้ามีจุดแดงไฟแดงขึ้นที่เนินอาทิตย์เป็นไง มันหมายถึง ความโชคดีโชคลาภแล้วก็โอกาสหรือโชคลาภฟุกๆที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของมือผมจะบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีโชคลาภฟุกๆเกิดขึ้น เนี่ยคุณก็อาศัยโชคลาภฟุกๆตรงนี้ร่ำรวยพลิกชีวิตของคุณ ผมจะบอกว่าเรื่องที่ว่าคุณจะร่ำรวยแบบพลิกฝ่ามือพวกที่เป็นเศรษฐีในไม่ช้านะ เนี่ยอย่างเช่นผมอธิบายช้าหน่อยนะแต่ขอเร็วละจึงบอกว่าเนี่ยถ้ามีจุดแดงตรงเนี้ย พลิกฝ่ามือครับแต่อยู่ที่บุญกรรมที่คุณทำมาด้วยเช่นคุณจะถูกหวยคุณจะถูกลอตเตอรี่คุณจะได้โชคลาภใหญ่มันมักจะมีอะไรมาเบียดบังคุณทำให้คุณไม่ได้ถ้าต่อให้คุณมีจุดแดงมีเส้นดีๆ ตรงนี้ไม่ฟ้องนะ ไม่ฟ้องหมายถึงอะไรมันไม่ได้ปรากฏบนมือแต่สิ่งที่ปรากฏบนมืออาจจะฟ้องได้บ้างก็คือมีเส้นตัดเส้นตัดอะไรพวกนี้จึงบอกว่าเส้นลายมือที่ดีต้องไม่มีเส้นตัดแต่ถ้ามันแทรกเข้ามามันหมายถึงกรรมของคุณทำให้คุณเนี่ยแทนที่จะได้รับอะไรดีๆ เหมือนกับคุณบุญไม่สร้างอะหรือว่าทำบุญไม่พอ จู่ๆก็มีเจ้ากรรมนายเวรมาทำให้คุณไม่ได้รับสิ่งที่ควรจะได้รับ เนี่ยทำให้แบบจะได้เงินก้อนหนึ่งอยู่แล้วก้อนใหญ่ด้วยเป็นล้านแต่ก็ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดมันก็ว่าทุกขลาภอะไรพวกเนี้ยแต่บางทียิ่งกว่าทุกขลาภอีกจึงบอกว่าพูดไป ตรงนี้คงก็จะมาถึงสัญลักษณ์ต่อไปเส้นสร้อยข้อมือครับ ถ้าใครมีสามสร้อยข้อมือนี่ชัดๆนะ ผมจะบอกว่าหมายถึงธุรกิจความสามารถที่คุณสามารถดูแลจัดการทรัพย์สินได้ คนจะบางคนมีเส้นดีหลายมือในมือหลายเส้น มีอะไรดีๆต่างๆ จะย้ายมรดกแล้วได้สิ่งดีๆอยู่แล้ว แต่ ทำอะไรไม่ได้ เพราะทำไม ขออนุญาตพูดนะ บางคนพิการ บางคนเป็นโรคอะไรต่างๆ ที่ไม่สามารถดูแลมรดกได้ หรือบางคนไม่มีสมรรถภาพร่างกายที่ดูแลได้ เส้นนี้จึงสำคัญคือเส้นสมรรถภาพร่างกายที่สามารถดูแลกิจการขนาดใหญ่ดูแลทรัพย์สินจำนวนมากได้ นะครับผม อันนี้พอเข้าใจกัน ก็ขอข้ามไป เอ่อ จริงๆแล้วเรามาดูเส้นต่อไป เส้นต่อไปที่ให้ดู ความจริงมันเป็นสัญลักษณ์นะ มันไม่ใช่เส้นนะ แต่ผมชอบเรียกเป็นเส้น เพราะว่าผมไม่ค่อยถ่ายสัญลักษณ์เท่าไหร่ นี่ก็ถือมาพูด สี่เหลี่ยมที่เนินพฤหัส สี่เหลี่ยมเป็นตรงนี้ เนินพฤหัสอยู่ตรงนี้นะครับผม เนินพฤหัสอยู่ตรงนี้ อันนี้ขอ คนจริงกลัวจริงๆก็จะมีคนไม่เข้าใจ จริงๆเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ปกป้อง ถ้าคุณมีเส้น ไอ้มีเนินพระ เนินพฤหัสมีตรงเนี้ย มี มีสี่เหลี่ยมเนี่ยคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้อง ถ้ามีสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมต้องเกิดขึ้นลอยๆนะ สี่เหลี่ยมต้องเกิดขึ้นลอยๆ มันหมายถึงจะมีอสังหาหรือมีโชคเรื่องอสังหาได้ด้วย ผมจะบอกว่าถ้าคุณมีตรงเนี้ย มีสี่เหลี่ยมที่เนินพฤหัสเนี่ย คุณทำเกี่ยวกับอสังหาได้เลย แต่ถ้ายิ่งเนินหลักฐานเนี่ย มีอุ้มๆแน่นๆตรงนี้ด้วยเนี่ย อันนี้ขอข้ามไป ถ้าคุณมีเนินหลักฐานอุ้มๆมี หลักฐานไอ้เส้น ไอ้มีเนินพฤหัสที่มี อ่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ย จะบอกว่าลงทุนเกี่ยวกับอสังหา ทำเกี่ยวกับอสังหาแล้วจะได้ดี แล้วเพราะฉะนั้นมีอสังหา บางคนมีอสังหาอยู่ในมือด้วยจำนวนมาก ถ้าเกิดมีไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมากกว่าหนึ่งอัน และอย่างหนึ่งคือมีโชคเรื่องอสังหา มีที่ดิน มีทรัพย์สิน รวยอสังหาว่าง่ายๆเหอะ ดี จึงบอกว่าทำไมที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ถึงเป็นคนร่ำรวย เพราะผมพูดจากเส้นรวยๆทั้งนั้น ไม่ต้องเอาทุกเส้นหรอก แต่ว่าเส้นนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความร่ำรวยเท่าไหร่นะ ไอ้เส้นสร้อยข้อมือเนี่ยมันเกี่ยวกับความที่ว่าคุณมีความสามารถที่จะดูแลได้หรือเปล่า และที่อีกอย่างนึงที่ผมไม่ได้พูดคือเส้นสมอง ปัญญา ถ้าคุณมีทุกเส้นดีหมด แต่ไม่มีปัญญา คือปัญญาไม่พูดนะ จะบอกว่า เส้นตรงนี้คือเส้นแห่งความร่ำรวยที่ผมพูดทั้งหมดเลย แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายเส้นมีอีกหลายปัจจัย ซึ่งตรงนี้ผมก็อาจจะพูดไม่หมด แต่ขอให้คุณมี มีนะ ขอให้คุณมีเส้นเหล่านี้ก็ถือว่าคุณก็มั่งคั่งแล้ว ผมจะบอกว่าเศรษฐีนั้นไม่ช้าคุณเป็นได้แน่ แต่ว่า อาจจะเป็นก่อนเราด้วยซ้ำ ผมใช้คำนี้ อืม ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองหกตัวข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับผมเป็นโค้ชส่วนตัวและเป็นหมอดูลายมือพี่ซีด้วยใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa เป็นช่องทางสำรองนะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เหมือนกันก็ทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปเป็นเพื่อนนะครับผมทักเป็นเพื่อนเข้ามาได้หรือจะเป็นไลน์ดีท้าสองหกใต้ข้อความ แต่ไอ้เป็นเป็น Line oa เป็นช่องทางสำรองนะครับผมถ้าเป็นช่องทางหลักก็เป็นเพื่อนทักไลน์ดีท้าสองหกเข้ามาเลยหรือจะเป็น Line oa เป็นช่องทางสำรองจะเร็วกว่านะครับผมถ้าเป็น Line oa ก็เป็นลิงก์นะครับผมมีสองช่องทาง ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงจังเต็มที่กับปัญหาของคุณผมไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปนะเวลาดูผม call คุยกันสดๆผ่านทางตัวไลน์ก็ทักเข้ามาได้ ก็ผมเป็นโค้ชมีใบประกาศการจบ สถาบัน เกี่ยวข้องกับ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกกฎหมายนะครับผม ก็แล้วก็มีใบประกาศจบสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในในพระราชินีนุปถัมภ์เรื่องลายมือพระยิปซีนะครับผมเขาเป็นโค้ชแบบว่าไอ้เป็นหมอดูลายมือถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่หมอดูเถื่อนนะครับผม ก็ผมโค้ชให้คนมาหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาคารทุกขจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็นเจ้าสัวบางคนที่ มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหลายคนนะครับผมเป็นศิลปินดาราเป็น หลายคนผมแต่ นอกนั้นไม่อยากพูดมากก็ขอปิดบังเอาไว้ดีกว่า จึงบอกว่าหลายคนมาดูกับผมชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีหลายคนมากแล้วบางคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้นหลายเท่าจากคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วหรือจากคนที่เคยมีปัญหาหนักๆจริงๆชีวิตก็พัฒนาผมก็ train ให้เขาดีหลายคน ให้ feedback ผมมากมาย อ่านี่คือวิธีการดูทางออนไลน์นะครับผมก็วิธีการดูมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพีซีโหงวเฮ้งตัวเลขส่วนใหญ่คนที่มีฐานะคนที่มี ความมั่งคั่งเนี่ยหรือคนที่ get อะไรดีๆเนี่ยเขาจะมาที่สำนักงานซะส่วนมากก็มาอยากเจอตัวจริงเลยเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาเขาจริงๆหรือว่าปรึกษากันยาวๆไปที่สำนักงานขอ location ของที่อยู่ทักมาได้ก็ที่สำนักงานลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่ชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดาสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาที่สำนักงานใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามเยอะๆให้ผมเป็นกำลังใจด้วยฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตามไอ้ฝากกดถูกใจกดติดถูกใจผมเป็นกำลังใจวันนี้ได้เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ